เทคนิคการสอบวินาศภัยยังไงให้ผ่านภายในหนเดียวนะคะ หลายคนนะคะ นักเรียนหลายคนบอกว่าสอบตั้ง2ครั้งแล้วยังไม่ผ่านเลยกำลังจะไปสอบครั้งที่3ครูบอกว่าอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปจนกว่าจะฟังคลิปนี้จบนะคะ เพราะว่าถ้าคุณใจร้อนคุณไปสอบครั้งแรกคุณไม่ผ่าน แล้วคุณรีบไปสอบครั้งที่2นะโอกาสที่จะไม่ผ่านก็ยังมีอีก เพราะว่าคุณไม่ได้ทำการปรับปรุงไม่ได้ทำการเรียนรู้อะไรเลยนะคะ การสอบวินาศภัยเนี่ยข้อสอบเยอะมากๆแล้วสอบยากมากๆ ถ้าเทียบกับตัวชนิดอื่นเนี่ยนะเพราะว่ามันครอบคลุมจริงๆแล้วความยากมันไม่ใช่ยากหรอกนะจริงๆมันเยอะนะคะมันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของอุบัติภัยวินาศภัยรถยนต์ อัคคีภัยนะคะที่จะรวมถึงน้ำท่วมเรื่องของชิปปิ้งการขนส่งทางเรือนะคะประกันพวกนี้เนี่ยหลักๆคือเนื้อหาเนี่ยเยอะเราต้องจำให้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าเราเรียนไม่ลึกพอเราศึกษาไม่ลึกพอเราเตรียมตัวไม่มากพอแล้วเถอะเราก็ใจร้อนเฮ้ยอยากได้ใบเร็วๆอยากได้ใบตัวแทนเร็วๆเนี่ยเราก็รีบไปสอบใช่ป่ะสุดท้ายเราจะไม่รอดนะคะแต่วันนี้เราจะพูดถึงการนอกจากการเตรียมตัวแล้วยังเรื่องของเทคนิคในห้องสอบด้วยถ้าเราไม่รู้เทคนิคการบริหารเวลาในห้องสอบโอกาสสอบตกมีสูงอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าคุณจำไม่ผิดนะข้อสอบจะประมาณ3ชั่วโมงให้เวลาประมาณ3ชั่วโมงแต่ว่าข้อสอบมี120ข้อค่ะลองนึกภาพดูนะ คุณไม่แน่ใจว่าถึง3ชั่วโมงหรือเปล่านะแต่เดาๆว่าประมาณเนี้ย3ชั่วโมงเนี่ย60ชั่วโมงนึงมี60นาที60คูณ38 180นาทีค่ะแต่ข้อสอบ120ข้อตกประมาณข้อละ1นาทีครึ่งเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนสอบไม่ได้สอบไม่ผ่านไม่ใช่เพราะว่าเตรียมตัวไม่ดีอย่างเดียวแต่ว่าบริหารเวลาในห้องไม่เป็นค่ะวันนี้จะบอกเทคนิคให้นะคะเวลาข้อสอบมันมาแบบนี้ใช่ป่ะอันนี้ใช้ได้เฉพาะไม่ใช่เฉพาะข้อสอบประกันวินาศภัยอย่างเดียวนะคะเพราะข้อสอบทุกชนิดค่ะใครที่จะต้องไปสอบโน่นสอบนี่ไปสอบเข้านู่นนี่นั่นที่มันจะมีข้อสอบเป็นร้อยๆข้อแนะนำให้ใช้เทคนิคนี้นะคะคืออันดับแรกเนี่ยเราต้องแบ่งในใจนะคะข้อสอบออกเป็นข้อที่ ง่ายข้อที่ซับซ้อนแล้วก็ข้อที่มั่วแบ่งออกไปเลยนะ ง่ายคือเห็นปั๊บเดียวรู้เลยสมมติเราอ่านหนังสือมาเราจำมาใช่ปะเราเห็น choice 3 4 4 4 choice 4 choice 5 choice เราเห็นปั๊บเรารู้เลยไอ้ข้อนี้แน่นอนเลยอันนี้ฉันได้แน่ๆนะคะนี่คือแบบง่ายส่วนแบบที่ซับซ้อนสลับซับซ้อนคือ มันไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้แต่ว่ามันมีความ เรียกว่ามันต้องคำนวณมันต้องคำนวณมันต้องแล้วโจทย์ 3-4 บรรทัดมันต้องมาตีโจทย์มันต้องใช้สมาธิสูงข้อนั้นเนี่ยเป็นข้อที่ต้องบอกว่าเป็นข้อที่ดูดพลังงานสมองข้อใดก็ตามนะคะข้อสอบข้อไหนก็ตามที่ดูดพลังงานสมองอย่าเพิ่งรีบทำนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราล้าสมองเราจะล้าเร็วล้าเร็วเลยนี้เราทำไปสมมติว่าเราทำข้อสอบมันจะเฉลี่ยมันจะเขาเรียกนะสุ่มอะสุ่มมันจะข้อแรกง่ายง่ายข้อที่2ยากข้อที่3ง่ายข้อที่4ยากสมมตินะมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราไปเสียเวลากับข้อที่ยากนะคะไปเสียพลังงานของข้อที่ยากเนี่ย มันทำให้สมมติว่าเวลาผ่านไปสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงเนี่ยเวลาจะหมดอยู่แล้วอะแล้วข้อสอบยังเหลืออยู่เยอะอะมัน120ข้อเราทำไปได้แค่70ข้อ80ข้อที่เหลืออีกบานเลยแต่ว่าเวลาจะหมดเพราะเวลามันบีบเข้ามาเนี่ยทีนี้เรายุ่งแล้วเราจะทำข้อสอบข้อหลังๆเนี่ยพลาดเพราะว่าเรารีบ ถูกไหมเราต้องบริหารเวลาให้เป็นนะเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อไหนก็ตามนะคะที่เวลาทำข้อสอบเนี่ยข้อไหนที่เราเห็นว่าง่ายทำข้อนั้นก่อนเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียงมา120ข้อใช่ไหม มันจะใช้คอมพิวเตอร์ของวินาศภัย ใช้คอมพิวเตอร์ตอบใช่ไหมแล้วมันก็จะมีสีแถบให้เรา3อันมันจะมีฝั่งกระดาษทดสอบกระดาษคำตอบอ่ะมันจะฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งโจทย์ฝั่งหนึ่งแล้วก็จะเลื่อน enter เป็นข้อๆไปใช่ไหมคะแล้วเขาไอ้ตรงฝั่งกระดาษคำตอบเนี่ยมันจะมีให้ปุ่มให้กดอันหนึ่งคือ มีปุ่มหนึ่งที่ให้เราพักไว้เขาเรียกว่าข้อที่ไม่แน่ใจปุ่มนั้นจะมีมันจะเป็นสีไม่แน่ใจสีน้ำตาลหรือเปล่านะให้เรากดอันนั้นอ่ะแล้วมันจะพักแล้วมันจะขึ้นเป็นสีน้ำตาลไว้ในกระดาษคำตอบให้เรารู้ว่าไอ้ข้อนี้เรายังไม่ได้ตอบนะคะให้เราตะลุยข้อที่ง่ายก่อน เรียงไปนะเรียง1ถึง1ถึง120แหละไม่ใช่ครับเรียงไปแล้วอันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันข้อนี้ใช้พลังงานเยอะเว้ยกดไอ้ตัวสีน้ำตาลนี้กดค้างแล้วข้ามไปนะเจอยากข้ามไปยากยากยากข้ามไปแล้วทำง่ายง่ายง่ายสมองเรามันจะไม่ล้า นะคะนอกจากสมองเราจะไม่ล้าแล้วเรายังสามารถคำนวณได้หลังจากที่สอบเสร็จเราสามารถรู้เลยว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ยเรารอดหรือไม่รอดเราผ่านหรือไม่ผ่านเรารู้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะส่งกระดาษคำตอบ ก่อนที่เราจะยกมือให้เจ้าหน้าที่มากด enter ส่งกระดาษคำตอบเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราสอบผ่านไม่ผ่านจากพื้นที่สีเขียวไม่แน่ใจว่าสีเขียวหรือสีฟ้านะคือเวลาเราทำข้อ1ข้อ2เอาติ้งต่างว่าติ้งต่างข้อยากมันเป็นข้อที่แบบ5 10 15 20 25 30สมมติเลขข้อนะพอเจอข้อที่5ยากให้เรากดปุ่มสีน้ำตาลให้มันพักไปแล้วก็ทำ1 2 3 4แล้วข้ามไป6ข้ามไปจนถึงข้อที่120นะคะพอถึงข้อ120เนี่ยเราก็ไปดูไอ้ฝั่งกระดาษคำตอบใช่ป่ะดูพื้นที่สีที่เราสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยไอ้ข้อที่เราตอบเนี่ยให้เรามองแล้วเราดูว่ามันถึงครึ่งหรือเปล่า นะคะถ้า เราเตรียมตัวมาดีสมมติเราเตรียมตัวมาดีเราอ่านมาดีเราทำความเข้าใจทุกอย่างมาดีทำการบ้านนะขยัน ถ้าใครไม่ขยันไม่แนะนำให้มาสอบนะคะมันเสียเวลาเพราะว่าการสอบเสียตังค์ด้วยนะคะจะเสียค่าสอบถ้าคุณสอบตกคุณสอบใหม่คุณก็ต้องเสียเงินใหม่เพราะฉะนั้นเตรียมตัวมาให้ดีถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวมาดีแล้วแล้วคุณทำได้ดีแล้วเนี่ยนะคะในช่วงที่คุณทำข้อง่ายก่อนนะข้อที่คุณรู้ว่าคุณได้แน่ๆเนี่ยนะคะพื้นที่สีเขียวเกิน 60% เห็นแล้วล่ะว่าเกิน 60% คุณมีโอกาสสอบผ่านสูงคุณจะรู้เลยว่าฉันเดินลอยลำออกไปนอกห้องได้แล้วแต่ถ้าคุณเห็นว่าพื้นที่มันหลอมแหลมหลอมแหลมเหลือเกินนะคะ มันไม่ถึงครึ่ง โอกาสที่คุณจะไม่รอดมีสูงมากอ่ะ ทีนี้คุณทำข้อสอบไปทำข้อสอบไปเรื่อยๆจนถึงข้อ120ใช่ไหม อย่างน้อยมันต้องเกินครึ่งนะในความรู้สึกของคุณต้องเกินครึ่งแล้วไอ้ที่ตัวเนี้ยแล้วคุณต้องย้อนไปดูไอ้ตัวสีน้ำตาลที่คุณกดพักเอาไว้ค่ะ รีบย้อนไปดูสีน้ำตาลที่คุณพักเอาไว้เป็นข้อที่คุณต้องใช้ เวลากับมันเช่นอะไรบ้างโจทย์ซับซ้อนโจทย์หลอกมันมีเป็นข้อกฎหมายมันใช้อะไรหลอกลวง ข้อสอบหลอกมีเยอะแยะแล้วจำไว้นะว่าคำว่าถูกทุกข้อไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไปนะคะบางทีเขาหลอกเราเยอะใช่ไหมเราก็ต้องตั้งใจอ่านโจทย์เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องใช้ความละเอียดเราต้องใช้พลังแต่อย่างน้อยเนี่ยสมมติข้อที่ยากติ้งต่างว่ามี50 ข้อเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ประหยัดเวลาไปเพราะคุณทำข้อง่ายไปแล้วใช่ปะคุณก็เหลือไอ้ตรงที่มันล้านิดเดียวอ่ะทีนี้ คุณก็ทำข้อที่คุณรู้สึกว่า มันทำได้ ใช้เวลาเยอะหน่อยคุณก็คำนวณอย่างถ้าอะไรที่เป็นข้อคำนวณคุณไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปแต่ว่าไอ้ฝั่งซ้ายมือมันจะมีแอปให้มันจะขึ้นมาที่หน้าจอมันจะเป็นแอปเครื่องคิดเลขคุณสามารถกดเครื่องคิดเลขได้นี่คุณกดเครื่องคิดเลขไปเสร็จปั๊บเนี่ย คำนวณอะไรเสร็จปุ๊บ คุณรู้ว่าข้อนี้ใช้เวลาให้คุณทำข้อที่ใช้เวลาแต่มีโอกาสถูกก่อนและคุณไปเจอไอ้ข้อที่ไม่แน่ใจอีกข้อนึงซึ่งมันเป็นข้อที่มั่วแน่ๆรู้ว่าเดาแน่ๆนะ ข้อที่มันจะมีข้อมั่วอยู่2แบบ มั่วน้อยกับมั่วมาก เรียกเดากับมั่วดีกว่าเดากับมั่วนะคะเดาหมายความว่าไงหมายความว่าเอากขอคงอสมมตินะคุณรู้แหละว่าไม่กอก็คอเนี่ยมันต้องถูก50 50 50 50คุณรู้แหละไอ้2ตัวเนี้ยต้องถูกอันนี้ก็ใช้ความคิดแต่ถ้าข้อไหนที่คุณรู้ว่าคุณ have no idea เลยคุณไม่มีไอเดียเลยแบบเฮ้ยมันอะไรวะไม่ได้ทำเรื่องนี้ยังไม่ได้เรียนมาแล้วมันดูแบบฉันต้องมั่วใช้ common sense กันแล้วใช้เดาก็แล้วเดาก็ยังไม่ได้สมมติว่ามันไม่ได้จริงๆให้คุณติ๊กข้ามไปก่อนนะข้ามไปเอาไว้อันสุดท้ายเลยนะข้ามไปอยู่หมวดสุดท้ายคือหมวดที่มั่วมั่วจริงๆอย่าลืมนะแบ่งออกไป3อันอันแรกคือข้อที่ง่ายอันที่2คือข้อที่ซับซ้อนนะคะซับซ้อนแต่ย้อนกลับมาทำไปกดไอ้ปุ่มไม่แน่ใจเอาไว้ปุ่มไม่แน่ใจแล้วกลับมาทำข้อที่ซับซ้อนและข้อที่ซับซ้อนหรือข้อที่เดาแต่เดา 50-50 คือเดาแบบว่า ไม่อันนี้กับอันนี้แหละเพราะนั้นคุณมีโอกาสถูก 50-50 ใช่ปะส่วนข้อที่คุณเห็นว่าไม่มีความมีอนาคตเลยเราเดาอย่างเดียวเลยให้อย่าเพิ่งทำข้ามไปก่อนข้ามไปทำซับซ้อนซับซ้อนเอาที่แบบเดา 50-50 ก่อนใช่ไหม จนเหลือข้อที่ครูจะเรียกว่าข้อมั่วนะคะช่วงคุณทำมาถึง120 ข้อแล้วให้คุณกลับไปเหลือที่คุณต้องมั่วติ้งต่างว่าในข้อสอบ120 ข้อนะครูคุณมีข้อที่รู้สึกว่าคุณต้องมั่ว สัก15ข้อ15อย่าเยอะคนนั้น <laughs> แสดงว่าคุณเตรียมตัวไม่ดีนะถ้าข้อที่ต้องมั่ว15 20ข้ออ่ะครูให้เต็มที่20ข้อ15หรือ20ข้อนี่คือฉันต้องมั่ว การมั่วก็อย่ามั่วซั่วแม้กระทั่งการทำข้อสอบแม้กระมั่วคุณต้องใช้หลักสถิติมั่วอย่างมีเหตุผลคุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณวงเอาไว้แล้วคุณติ๊กเอาไว้แล้วใช่ไหมว่าไอ้20อ่ะกูให้20ข้อแล้วกันถ้า20ข้อนี้คุณต้องมั่วแน่ๆยังไงฉันก็ต้องมั่วแน่ๆ20ข้อนี้นะคะ อย่ามั่วสเปะสปะ หมายความว่า ข้อนี้เอาปากกาเหมือนสมัยก่อนตอนเด็กๆเราทำปากกาหล่นตรงไหนเช่นกาตรงนั้นอย่าทำอย่างนั้นนะคะอย่าแบบเอ้ยข้อนี้เอากอไก่ละกันข้อนี้งอถูกโฉลกงองูข้อนี้ขอไข่อะไรเงี้ยอย่าทำแบบนั้นถ้าข้อ20ข้อนี้ต้องมั่วให้คุณเลือก choice ใด choice หนึ่งเพียง choice เดียวค่ะ หมายความว่าเอากอไก่คือกอไก่หมดเลย20ข้อนี้คุณเลือกกอไก่ให้หมดนะคะหรือคอควายให้หมดบางคนชอบเลือกคอควายเพราะมันอยู่ตรงกลางนะหลบไปหลบมาถ้าคุณเลือกแบบสุ่มเนี่ยโอกาสจะหลบไปหลบมามีสูงหมายถึงว่าอันนี้พูดถึงข้อมั่วไม่ใช่ข้อที่คุณทำได้นะถ้าคุณต้องมั่วนะคะคุณอย่ามั่วสุ่มไปสุ่มมาสลับไปสลับมาเพราะว่าโอกาสถูกโอกาสที่จะหลบไปหลบมาโอกาสจะไม่ถูกสักข้อเลยมีสูงหรือโอกาสที่ถูกน้อยจะมีสูงถ้าคุณอยากให้มั่วใน20ข้อนี้เนี่ยถูกสัก 4-5 ข้อก็ยังดีวะใน20ข้อนี้นะคะ ให้เราเลือกช้อยเดียวเท่านั้นค่ะ สมมุติคุณอยากได้คอควายให้20ข้อนี้เลือกแต่คอควายอย่างเดียวค่ะมันมีโอกาสที่คุณจะได้คะแนนเพิ่มจากไอ้ตรงการมั่วทางนี้ทีนี้พอหลงจ้งบวกกันมาแล้วเนี่ยนะคะหลังจากสอบแล้วเนี่ย คุณจะเห็น จริงๆเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณทำได้ไม่ได้นะคะตั้งแต่ไอ้ชั่วโมงแรกแล้วตั้งแต่ชั่วโมงครึ่งแรกแล้วตั้งแต่ตอนคุณทำโจทย์ข้อง่ายข้อง่ายคือข้อที่คุณรู้ว่าคุณทำได้นะถ้าคุณเห็นพื้นที่เกิน 50% 60% ติงต่าง 60% เนี่ยคุณผ่านแน่ๆ แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เลยว่ะไอ้พื้นที่ที่คุณทำได้เนี่ยมันคุณดูแล้วอ่ะมันหลอมแหลมมากเลยแล้วก็ไอ้ข้อที่ complicate เนี่ย complicate ข้อที่เดากับข้อที่มั่วเนี่ย มีครึ่งเลยครึ่ง 50-50 เลย คุณรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะสอบไม่ผ่านเนี่ยคุณอย่าท้ออย่าเพิ่งรีบส่งกระดาษคำตอบอย่าเพิ่งออกจากห้องสอบ เพราะว่าบางคนรู้สึกเฮ้ยก็ทำไม่ได้แล้วว่าไหนๆก็ทำไม่ได้แล้วออกมาเลยถ้าคุณรู้ว่าคุณทำไม่ได้อยู่แล้วแล้วคุณหมดเวลาแล้วเวลาเหลือและที่เหลือไอ้ข้อที่คุณมั่วมีเยอะมากเนี่ยนะคะ ก่อนที่คุณจะรู้สึกท้อก่อนที่คุณจะเสียใจคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องมาสอบใหม่ให้คุณดูข้อที่คุณทำไม่ได้คุณอ่านโจทย์ข้อที่คุณทำไม่ได้คุณทบทวนข้อที่คุณทำไม่ได้แล้วคุณ จำ ให้ได้มากที่สุดว่าฉันทำไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเช่นคุณทำเรื่องประกันทางเรือ การขนส่งทางเรือคุณจำเรื่องไอ้กฎหมายไม่ได้ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะต้องอะไรนะทำประกัน ที่ไหนแล้วก็ระยะเวลาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ท่าเรือของผู้ส่งของผู้ค้าหรือว่าของลูกค้า อันนี้รวมประกันคือคุณน่ะจะต้องรู้ให้ได้ว่าข้อที่คุณทำไม่ได้เป็นเรื่องไหน แต่ส่วนใหญ่เรื่องจรรยาบรรณเราต้องทำได้นะคะข้อที่คุณทำไม่ได้ให้จำไว้ว่าอ๋อคุณมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วจำโจทย์ให้ได้มากที่สุดแล้วพอคุณออกมาจากห้องสอบแม้ว่าคุณจะรู้แล้วว่าคุณไม่ได้นะคะคือเขาจะเฉลยเดี๋ยวนั้นเลยพอคุณยกมือส่งกระดาษคำตอบเนี่ยคุณกดคุณยกมือเจ้าหน้าที่เขาจะมาเสร็จปั๊บ เขาก็จะกดว่าส่งกระดาษคำตอบเนี่ยเจ้าหน้าที่จะยืนอยู่ข้างๆคุณแล้วเขาก็จะ คอมพิวเตอร์มันจะคำนวณ แล้วคุณจะรู้เดี๋ยวนั้นเลย นะคะ จะรู้ในห้องสอบเลยค่ะ ว่าคุณได้หรือไม่ได้นะคะยังไม่ทันจะออกจากห้องคุณรู้ว่าคุณได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้เมื่อกี้ครูบอกว่าไงคะก่อนที่จะส่งกระดาษคำตอบ นะคะ ก่อนที่จะเรียกเจ้าหน้าที่มาคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำไม่ได้ คุณรู้อยู่แล้วว่างานนี้คุณตกแน่ มันไม่ถึงครึ่งนะ ให้คุณที่ครูเมื่อกี้ครูพูดไว้ว่าให้คุณจำข้อสอบว่าเรื่องอะไรที่คุณทำไม่ได้ เรื่องนี้เรื่องนี้ที่คุณทำไม่ได้ แล้วพอคุณออกจากห้องสอบปั๊บอย่าเพิ่งไปนั่งท้อค่ะ ไปเอากระดาษมาเขียนค่ะ เมื่อกี้เรื่องอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันติดขาอ๋อฉันติดเรื่องนี้ ฉันติดเรื่องนี้ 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 แล้วก็เอาเรื่องนี้แหละ ไปเตรียมตัวมาในการสอบครั้งต่อไป นะคะ ทีนี้คุณจะมีโอกาสสอบครั้งที่2ผ่านสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการสอบผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเตรียมตัว บางคนเตรียมตัวมาดีนะคะ เตรียมตัวมาดีอ่านมาเยอะมากเลย โอ้โห เพราะเนื้อหามันเยอะค่ะ มันทั้งทางเรือทางบกทางอะไรเงี้ย คุณเตรียมตัวมาดี แต่ว่าคุณจัดการบริหารเวลาในห้องสอบไม่ดี คุณไปค่อยๆทำต่อยน้อยไปทั้งจริงๆแล้วอ่ะ บางข้อที่มันต้องใช้เวลาเยอะ แต่คุณไปเสียเวลา หมายถึงบางข้อมันง่าย คุณไปเสียเวลากับข้อที่ใช้เวลาเยอะ คุณเสียพลังงานไป แล้วปรากฏว่าโอ้โหใช้พลังงานเยอะคิดแบบทำข้อยากๆ พอไปถึง2ชั่วโมงครึ่งเกือบ3ชั่วโมงจะหมดเวลาอยู่แล้ว ข้อสอบเหลืออยู่ครึ่งนึงคุณยังทำไม่เสร็จ ทีนี้คุณต้องนั่งกามั่วตอนหลังคุณตายตรงนี้แหละนะคะ ถ้าคุณรู้เทคนิคแบบนี้ที่ครูบอกไปทั้งหมดนะคะ คุณมีโอกาสสอบผ่านสูงมากๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่เตรียมตัวดี สำหรับคนที่เตรียมตัวไม่ดีครูไม่แนะนำให้ไปสอบเปลืองตังค์นะคะ มันเสียค่าสอบด้วยไงหลายร้อยอยู่ บาง แพงถูกแล้วแต่ที่นะคะ คุณอย่าไปเสียเวลานะคะ ต้องเตรียมตัวให้ดีก่อน แล้วก็มีตัวอย่างข้อสอบเยอะแยะไปหมดเลย คุณสามารถหาดูได้นะคะใน YouTube นะคะ ดังๆ คนที่เขาแบบ ใช้หัวข้อว่าอะไรนะ ติวสอบตะลุยข้อสอบนะ ตัวแทนนายหน้าวินาศภัยนะ ไปดูเพราะวินาศภัยจะเยอะมีความซับซ้อนมีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ย้ำอีกครั้งสรุปคลิปนี้นะคะ 1 เตรียมตัวให้ดี เตรียมแบบดูคลิปติวดูอะไรเยอะๆนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ 2 บริหารเวลาในห้องให้ดีทบทวนในบริหารเวลาในห้องคือยังไง 1 ตะลุยตั้งแต่1ถึง120มานะคะทำข้อง่ายก่อนเลย ข้อที่ดูแล้วมันสลับซับซ้อนมันใช้เวลาเยอะพักไว้ก่อนนะคะ รอบแรกแล้วก็รอบที่2กลับมาทำไอ้ตัวที่พักเอาไว้นะคะ และตัวที่พักเอาไว้ตัวไหนที่ทำได้ให้ดูว่าอันไหนทำได้ถ้าใช้คำนวณแต่ทำได้ให้ทำตรงนั้นก่อน และตัวไหนที่ดูแล้วเดานะคะเดา 50-50 ทำอันนั้นเป็นอันที่3และอันดับสุดท้ายคือมั่ว และจำไว้ว่าเวลามั่วมั่วยังไงมั่วอย่างมีหลักการคือใช้ช้อยเดียวนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในการสอบครั้งนี้ขอให้สอบให้ผ่านนะคะ เพื่อจะได้บัตรมาอย่างถูกกฎหมายแล้วก็ ไปเรียกว่าทำมาหากินต่อไปนะคะ โชคดีค่ะ